การร้องขอต่อศาล เพื่อให้สั่งให้บุคคลวิกลจริตเป็นคนไร้ความสามารถ มีหลักกฎหมาย ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 28 บัญญัติว่า บุคคลวิกลจริตผู้ใด ถ้าคู่สมรสก็ดี ผู้บุพการีกล่าวคือบิดามารดา ปู่ย่าตายายทวดก็ดี ผู้สืบสันดานกล่าวคือลูกหลานเหลนลื้อก็ดี ผู้ปกครองหรือผู้พิทักษ์ก็ดี ผู้ซึ่งปกครองดูแลบุคคลนั้นอยู่ก็ดี หรือพนักงานอัยการก็ดี ร้องขอต่อศาลให้สั่งให้บุคคลวิกลจริตผู้นั้นเป็นคนไร้ความสามารถ ศาลจะสั่งให้บุคคลวิกลจริตผู้นั้นเป็นคนไร้ความสามารถก็ได้ มาตรา 28 วรรค 2 บุคคลซึ่งศาลได้สั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถตามวรรคหนึ่ง ต้องจัดให้อยู่ในความอนุบาล การแต่งตั้งผู้อนุบาล อำนาจหน้าที่ของผู้อนุบาล และการสิ้นสุดของความเป็นผู้อนุบาลให้เป็นไปตามบทบัญญัติวรรค 5 แห่งประมวลกฎหมายนี้ มาตรา 28 วรรค 3 คำสั่งของศาลตามมาตรานี้ให้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา มีคดีตัวอย่าง ประกาศของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดชลบุรี มีคำสั่งให้นายปัญญา อดุลธีรกิจเป็นคนไร้ความสามารถ และแต่งตั้งให้นายธนพันธ์ อดุลธีรกิจเป็นผู้อนุบาล ความว่า ด้วยนายธนพันธ์ อดุลธีรกิจผู้ร้องอายุ 23 ปี อยู่บ้านเลขที่ 726/1 งองู ถนนสุขุมวิท ตำบลบางปลาสร้อย อำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี ขอให้ศาลมีคำสั่งให้นายปัญญา อดุลธีรกิจ เป็นบุคคลไร้ความสามารถ และแต่งตั้งให้นายธนพันธ์ อดุลธีรกิจ เป็นผู้อนุบาล ทางไต่สวนผู้ร้องนำสืบได้ความว่าผู้ร้องเป็นบุตรของนายปัญญา อดุลธีรกิจ กับนางสาววิไล ใจทา ต่อมามารดาของผู้ร้องไปเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นอรทิชา บิดามารดาของผู้ร้องไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน มีบุตรด้วยกัน3คน ต่อมาบิดาของผู้ร้องได้จดทะเบียนรับรองบุตรทุกคน ให้เป็นบุตรชอบด้วยกฎหมาย ต่อมาเมื่อปี 2562 บิดามีอาการป่วยแขนขาอ่อนแรงปากเบี้ยวพูดไม่ได้หลงลืมและไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองและใช้ชีวิตประจำวันไม่ได้ตามปกติ ปัจจุบันอยู่ในความดูแลของผู้ร้อง จึงขอให้ศาลมีคำสั่งว่านายปัญญาเป็นคนไร้ความสามารถและตั้งให้ผู้ร้องเป็นผู้อนุบาลโดยทายาททุกคนให้ความยินยอมแล้วเห็นว่า เมื่อข้อเท็จจริงได้ความดังกล่าวถือว่านายปัญญามีความบกพร่องทางร่างกาย จนไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เข้าลักษณะเป็นคนไร้ความสามารถ เมื่อปรากฏว่าอยู่ในความดูแลของผู้ร้องตลอดมาและผู้ร้องไม่เป็นบุคคลต้องห้ามตามกฎหมายเห็นสมควรให้ผู้ร้องเป็น ผู้อนุบาลจึงมีคำสั่งให้นายปัญญาอดุลธีรกิจเป็นคนไร้ความสามารถ และแต่งตั้งให้นายธนพันธ์อดุลธีรกิจผู้ร้องเป็นผู้อนุบาลประกาศณวันที่ 29 ธันวาคม พ.ศ. 2565 อันนี้เป็นคดีตัวอย่าง